พี่ทำไร รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ ทิ้ง มาทิ้งตามข้างถนน สูบสิ่งปฏิกูลเสร็จแล้วก็มาทิ้งตามข้างถนนนะครับ จะอาศัยทิ้งเป็นจุดๆแล้วก็ขับรถออก อันนี้เราก็ตามมาหลายรอบ ยังไม่ได้ภาพจะๆ แต่วันนี้เราลองดูกัน